เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
14:12 น.ประธานศาลฎีกาเผยกต.กำลังพิจารณาประเมินสุขภาพกายและจิตผู้พิพากษาทุก5ปีหากมีท่าทีรักษาทันที 14:26 น.เพื่อไทยเตือนนายกรัฐมนตรีอย่าคิดช่วยแก๊งอมหน้ากากปล่อยกระบวนการยุติธรรมดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา 14:33 น.กองปราบปรามรวบหนุ่มฉุดสาวขึ้นtaxiหวังอนาจารหนีคดีนาน15ปีอีก5เดือนคดีหมดอายุความ 14:45 น.ร้านค้าสวัสดิการกองทัพบกแจงกรณีบิลขายหน้ากากระบุหน่วยนับคาดเคลื่อนไม่ใช่59บาทต่อชิ้นแต่เป็น59บาทต่อแพ็ค4ชิ้น ล่าสุด 14:57 น.เจ้าหน้าที่เร่งกู้ซากโรงแรมถล่มย่านห้วยขวางค้นหาร่างคนงานที่เสียชีวิตท่อนบน
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup